ครับวันนี้โมตาดก็มารีวิวนะครับรถอีแตนรถอีแตนนะครับ เอฟ ซี ที่เราหากันอยู่รถใช้งานนะครับ เครื่องยนต์คูโบต้าหนึ่งร้อยสิบนะครับอ่าอย่างแรงใช้งานปกตินะครับใช้งานปกติ เครื่องร้อยสิบเนาะ ร้อยสิบเอ็ดเครื่องสิบเอ็ดแรง อ่าเครื่องสิบเอ็ดแรง อ่าพอดีอ่าผู้ใส่งานประจำเพิ่นก็เสียนะครับอ่าผมมีผู้ใดขับต่อยอด นะครับเพราะว่า มีแต่ย่ายนะครับเอาลูกชายเพิ่น นะครับบ่แข็งแรงพิการเนี่ยนะครับเพิ่นก็ขี่รถเข็นอยู่นะครับด้วยความที่ว่าจะได้ใส่เงินเนาะนะก็เลยจอดอยู่นี่ก็หกซื่อๆนะโครงสร้างบ่ดีนะบ่ต้องห่วงครับ เนี่ย นะครับ จอดไว้โดน นะปีนึงอะละทุกปีบางหันก็แก้เขาอยู่เนาะ
อืมอืมแก
อ่าบางหันก็แก้เขาอยู่ นะครับแก้เขาแก้น้ำอยู่พอดีรถอ่า อ่าอีตอเฮานี่มันยางหัวเพิ่นก็เลยมาถอดล้อคันนี้ไปใส่
อืม
อ่าตอนนี้เพิ่นก็ป้ามาแล้วล่ะใส่ล้อเข้าไปก็ขี่ได้รถเนี่ย
มันมันมันบ่หัวดอกแต่ว่าแฮงเอามาใส่อันนี้
อ่า เอามาใส่ซื่อๆเออใส่คันอีตอนี่เนาะ
นั่นอีแตก
อืมคันอีแตกนี่
แตกเขา
อืมเอาสมเบิ่งโอ้บอดี้มันนี่เล็กดีนะครับ บอกเลย
เต็มมา
อ่าอ่าราคานี่ถือก็บ่ใส่อีกครับ ใส่งานแกมันแกเขาอยู่เนาะ
เออ
แกมันแกเขาอยู่ นะครับตอนนี้ก็เป็นที่พักพิงของกระโปรงยาง เอออ่าตอนนี้ บอดี้โอ้มันดีๆอยู่ดีครับดีๆอยู่ นะ เอฟ ซี ว่ามาถ่ายให้เนี่ยก็เลยจัดให้เลยครับ อ่ามาจ่ายให้ มื้อนี้ก็สิเบิ่งให้เบิ่งให้ชมเบิ่ง นะครับบ่ว่าจะเป็นช่วงล่างล้อ นะครับอ่าระบบเบรกเพิ่นนี่เพิ่นบอกว่ามันเป็นระบบเบรกเพลานะครับเบรกเพลาบ่แม่นเบรกอ่า ปั๊มน้ำมันเพิ่นนะครับเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นเบรกเพลา อยู่นี่จักมันเป็นแนวไหนเบรกเพลาเพิ่น เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ เนี่ยช่วงล่างเกียร์ ล้อหน้าฝั่งนี้เพิ่นถอดมาใส่อยู่ต่ออยู่ นะครับ แหนบหน้าแหนบหลัง นะครับบรรทุกสี่ห้าตัน แกมันแกไว้ ได้สบาย นะครับเพื่อจะผู้ที่จะใส่ต่อเนาะอ่าแบ่งๆกันไป เนี่ยบอดี้ บอนังครับ อ่าพวกเบรกพวกคลัตช์คันเร่งนะครับกลไกขึ้นไปนี่ได้เด้อเนาะ ขึ้นไปได้ บ่ปีนบางงางมึงไป โอ้เนี่ยครับขึ้นมานั่งมึง เนี่ยบ่มีผู้ใดเฮ็ดต่อยอดเพิ่งได้ผู้เฒ่า อยู่กับลูกชายพิการ เบิ่งช่องผมก็เลยว่ามาถ่ายให้แหน่ ระบบสตาร์ทมือมอเตอร์ก็มี ใส่แบตเข้าไปเนี่ยใส่ไดชาร์จเข้าไปนะครับมอเตอร์ขับเฟือง กลไกมันดีอยู่เด้ครับเห็นไหมมอเตอร์ มอเตอร์สตาร์ท เนี่ยแก๊สตึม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 ต่อไฟต่อยังเข้าไป โอ้คาทาคาทา ดีดี นะครับไปต่อยอดอีกหน่อยนึงนะครับเฮ็ดระบบไฟแล้วก็ใส่มาแวตสตาร์ทเลย บ่ต้องเอามือหมุนก็ได้ แม่นว่าแต่ก่อนนี่ย้ายมามือบ่ได้
มือหมุนมือหมุน
แต่ก่อนได้เอามือหมุนบ่ก็มือหมุนอยู่ แต่ว่ามันมีมอเตอร์อยู่ไหนมันต้องเฮ็ดได้อะ เนี่ยเพิ่นบ่เพิ่นบ่ใส่แบตซื่อๆเนี่ยผมเบิ่ง นะครับ ตัวถังยังดีๆยังบ่ผูดิตัวถังเพิ่น เล็กบางคนนะ
เล็กมันบ่มัน
งามๆเลย ย้ายมาที่กี่เป็นแสนบ่ ย้ายมาน่ะ
อืมแสนกว่า
อืมแสนกว่า ผู้ใดอยู่ไม่ให้ครับไปสร้างเพิ่นกับพิการเพิ่นก็เลย ให้มาถ่าย นะครับเบิ่งด้วยเนี่ย อืมบอดี้บอดี้สวยอยู่ โอ้ราคาถืออะไรอยากให้ฟังเบิ่งครับเบิ่งคลิปนี้ให้จบก่อนเบิ่งเล่ากันกดไลค์ให้เนี่ยกดติดตามมาเนี่ยอย่าเบิ่งซื้อไหล เออเบิ่งแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่ง นะครับมีแต่เบิ่งแต่ว่าบ่ติดตามให้กำลังใจกันแน่สินะ เออให้กำลังใจกัน ว่ากันไป นี่เดี๋ยวเคาะแป๊กซื่อนะตรงนี้เนี่ย ช่วงล่าง โอ้ เอาเปิดราคาให้เลยบัด นะครับมันแกชุดนี้อยู่ โดยรอบย่างเข้าไปผมบ่ได้เนียนเด้สดๆเลยเนี่ยบ่ได้เตรียมการ นะ นะครับ เปิดไปอยู่สองหมื่นเจ็ดครับสองหมื่นเจ็ด ให้เอาก่อนได้ก่อนเด้อ ก่อนที่มาเอาให้กดติดตามก่อน เอ่อกดติดตามผมจะให้เบอร์โทรไป เบอร์โทรติดต่อย่าเบอร์เอาเบอร์ใดครับย่า อ่าติดต่ออย่าอย่าอย่าต่อคุณย่าไหนเด้อ เออเพิ่นอยากได้เออ
บ่มีหมู่บ่มีคน
มันบ่มีหมู่อยู่กับลูกพิการเนาะ
อืม
อ่าติดต่อคุณศักดิ์นะครับศูนย์เก้าเก้านะครับ
คุณภาษา
ห้า สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดหกห้านะครับ ศูนย์เก้าเก้า ห้าสี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดหกห้า เอาสนใจยังไงก็โทรสอบถามคุณศักดิ์ดูได้นะครับขายเอง นะครับติดต่อเองนะครับมาก่อนได้ก่อน บอกเลยว่าราคานี้ยังลดได้อีกค่าน้ำมันนะ นะอยู่ที่ตั้งบ้านดงพัฒนา
หมู่สิบ
อ่าหมู่สิบบ้านดงพัฒนาหมู่สิบตำบลนาวัว อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี เส้นทางมาฮอดนาโรงเรียนสมพิษแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาขี่นี่ประมาณสักสองกิโลกว่าๆสามโล ก็ฮอดนะครับโทรสอบถามเพิ่นได้ เป็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับติดต่อผมบ่ได้ก็เดี๋ยวผมจะติดต่อซอยนะครับแบ่งๆซอยๆกันไป รถอีแตนแกเขาแกอ้อยแกมันสบาย วันนี้พ่อวันนี้พ่อตาเราเสีย วันนี้ มุ้ยผู้ใดครับใส่ใส่ต่อเนาะ
บ่บ่มีผู้ใช้ครับ
อื มสามปีแล้ว แต่ว่าบางหันก็มีคนมาเอาไปใส่แก้เขาอยู่
เออเออลูกตะลูกพระลูกเขย
อืมลูกชาย ลูกเคยไปแก้เขาอยู่ เอาเป็นยังไงก็คอยโทรหาเนาะ เอาซอยๆกันไปครับ โอเคครับมื้อนี้ฝากไว้เท่านี้ เป็นยังไงก็ อ่าพิจารณาเบิ่งนะครับอ่ารถอีแตนรถอีแตนนะครับ ไปต่อยอดเลย โอเค สวัสดีครับ
มันก็ดีดีอยู่โค้งมันก็ได้
โค้งดีดี